ว่าเกือบถึงสี่สิบหน่วยไปที่ตัวนี้ แล้วอยู่เนี่ยหาหน่วยหกหน่วย
พุ่น เอาไม้มาต่อยเอาบ่ นั่นนี่ดิ มันแก่มันแก่พ่อบ่มไปบ่ซุมสุกมันอันนั้นไป
เอานี่เขาทั้งหมดแดงกันนี่
ต้นว่าได้ขึ้นปานนั้น
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแตกมา อ๋อ
ตั้งขวนหยาบปะนี่ทั้งมงนี่เอา
โอ้เอาง่ายได้หรอเนาะอ๋อ โอ้
ตั้งเป็นคนหยาบ ฮะ
<coughs> หนึ่งสองสาม
เอา
สี่ห้าหกเจ็ด
ได้แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาจากสิบหน่วยอีกสองหน่วยพุ่นพุ่นพุ่นทั้งนอกพุ่นนะหน่วยใหญ่มัน ต้องเอาไม้ต้อยเอาปะ
มันแถวใดที่บ่แตกอีกกินไหม ไงต้น
มันกรอบ บ่เอาต้นนั้นจังน้อยบ่พ่นสองหน่วย
ต้นนั้นก็มีไม่ใหญ่คือกัน
เออ สองหน่วย ต้นนี้
เนี่ยสองหน่วยเฮียงกันอยู่นี่มันใหญ่คือกันตัว โอ้ยหน่วยมอง ขนาดว่าเพี้ยนสถานแหน่ก็ยังทำนี่มันแรงเอ้า เอา
พอแล้วสิบหน่วยพอดี
เฮ้ย
โอ้ สิบหน่วยเต็มโคก
บูครับ
ปาดตัว <coughs> ต้นเป็นบ่แข็งแรงเนาะต้นมันก็เลย
ขนาดเส้นกับเส้น หนึ่ง
บ่มันเหลืออีกหลายครับพุ่นเหลือหลายอยู่ดิ
สี่ ห้า
พุ่นพี่
หกหน่วยเจ็ดเหลือเจ็ดหน่วย
พี่พี่หน่วย อืมหนึ่ง สองสามสี่
หนึ่ง สอง
ห้า
สาม สี่ห้าหกเจ็ด
หก
เนี่ยเจ็ดหน่วยกันต่อ
เจ็ดอืมเจ็ดหน่วยแปดพุ่น ต้นนี้เหลือสิบ แต่มันหลีอยู่นั่นก็มีอีกอยู่
หน่วยหมด
บักม่วงเอาไปกินกรุงเทพครับ ไป นี่ล่ะ โอ้อีนี่แล่นใส่คู่บักม่วงเลยวะ ยาเด้อมึง ขายมึงก่อนหมู่ดิ <laughs> อีขี้มึนตัว เออ <coughs> ต้นนี้ก็เลยบ่เป็นหมากเนาะ
เป็นหน่วยเดียวมันหัวแต่เย็นนี่กินวังสองสามหมื่นตอนนี้กินยังเหงากันหน่วยใหญ่คือกัน เนี่ยมึน นี่มันเป็นต้นอยู่นี่มันหัวแต่ที่นี่หัวแต่กินดิรักษามันบ่ฟังเลย
โอ้ยมึงสินำมาเฮ็ดอิหยัง
เอาละ กินสักหลาย
โอ้ มันสิรู้ใส่คู่บักม่วงคนหนี กินบักม่วงปานคน ไปละ ได้บักม่วงแล้วไปกรุงเทพคักเอ้ยบาดนี้ สิบ สิบหน่วยพอดี